เนี่ยมันเป็นดวงของคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต เป็นคนที่มีบุญวาสนาบารมี Emperor นะคะส่วนมากเราเจอเนี่ย Emperor เราก็จะพูดถึงลักษณะนิสัยของเขาเนาะข้อเสียของเขามันเยอะนิสัยเขาอีโก้จัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงดวงพื้นดวงเลย Emperor เป็นดวงใหญ่นะคะ ดวงคล้ายๆพอๆ Emperor เป็นดวงของราศีเมษนะเป็นดวงเมือง ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ก็จะเป็นส่วนมากคนที่เกิดราศีเมษก็จะเป็นใหญ่เป็นโตข้าราชการก็จะเป็นข้าราชการชั้นสูงนะถ้าเป็นคนธรรมดาก็เป็นเจ้าของกิจการ ก็เป็นคนมีฐานะระดับเศรษฐีอะไรเงี้ยนะ คนรวยอ่ะ คนรวย เออ ประมาณนี้แหละนะคะ ความอ่อนแอตัวคุณก็คือเรื่องระยะทาง อุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะ การเดินทางอะไรบางอย่างหรือจะอยากไปอยู่ใกล้แฟนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อันนั้นคือเรื่องเล็กๆขึ้นไปนะคะ ก็ไปลองดูนะคะว่าตรงกับ energy ของคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ โอ้โหสองคลิปยาวๆไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบจะถูกใจ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครนะคะ topic บ้าบอของเราก็จะยังมีอยู่ทุกเวลาที่เราว่างนะคะ แต่ตอนนี้เจ็บคอแล้วเนื่องจากอัดคลิปเยอะก็จะแสบคอ ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ โชคดีตื่นขึ้นมาร่ำรวยทุกคนนะมันได้ไหม <laughs> สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งไหนก็สมปรารถนา และขอให้หมอสมปรารถนาด้วย <laughs> นะคะ ขอให้ร่ำรวยนะทรัพย์สินเงินทองกันทุกคนนะคะ สมปรารถนา ใครไม่มีแฟนก็ขอให้ได้แฟนดี ใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันไปนานๆ โอเคเนาะบ๊ายบาย คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกัน บ๊ายบาย